วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถยนต์ SUV สายพันธุ์แกร่งจากแบรนด์ไทย Thai Rung Transformer II รุ่นปี 2026 ซึ่งมาในเวอร์ชัน9 ที่นั่งพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อเต็มระบบที่ออกแบบมาเพื่อการเดินทางทุกสภาพถนน ทั้งในเมืองป่าเขาและงานเฉพาะทางพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันที่จุดแรกคือ ภายนอก Exterior Thai Rung Transformer II 2026 ยังคงความดุดันแข็งแรงสไตล์รถออฟโรดไว้ครบถ้วน รูปทรงเหลี่ยมดูทรงพลังมาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่เล็ดเต็มระบบทั้งไฟหน้าและไฟท้ายกระจกบังลมหน้าใหญ่พร้อมที่ปัดน้ำฝนคู่ กันชนหน้าหลังเสริมความแข็งแกร่งแบบออฟโรดแท้ๆล้ออลลอยขนาด 17 นิ้วหุ้มด้วยยางออลเทอเรนที่สามารถลุยได้ทุกสภาพผิวถนนส่วนประตูแบบเปิดคู่ทั้งซ้ายขวาทำให้การเข้าออกง่ายแม้เป็นรถทรงสูง พร้อมราวหลังคาสำหรับบรรทุกสัมภาระและแรกอุปกรณ์เพิ่มเติม ภายในห้องโดยสาร Interior ภายในกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้ถึง 9 ที่นั่งเบาะหุ้มหนังเกรดพรีเมียมปรับพับได้หลายรูปแบบเพื่อการใช้งานที่ยืดหยุ่น พื้นที่เก็บของท้ายรถกว้างพร้อมช่องแอร์แยกทุกแถวแผงคอนโซลหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัย มาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์สัมผัสขนาด 10 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto ระบบนำทางและกล้องมองรอบคันพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันปรับได้พื้นปูพรมหนาแน่นเพิ่มความเงียบในห้องโดยสาร สมรรถนะ Performance ใต้ฝากระโปรงคือเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบอินเทอร์คูลเลอร์ที่ให้กำลังประมาณ 204 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตร มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Full Time 4WD ที่สามารถปรับโหมดการขับได้ทั้ง High และ Low สำหรับลุยเส้นทางโหดระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดอัตราเร่งนุ่มนวลรองรับการลากจูงหนักได้สบายช่วงล่างหน้าแบบอิสระปีกกนกคู่และช่วงล่างหลังแบบแหนบซ้อนให้ความนุ่มแต่มั่นคงแม้ทางขรุขระและยังมีระบบบล็อกเฟืองท้ายสำหรับการลุยเส้นทางโคลนหรือหิน ระบบความปลอดภัย Safety Feature Transformer II 2026 ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยทั้งเชิงรุกและเชิงรับ มาพร้อมถุงลมนิรภัยคู่หน้าและด้านข้าง ระบบเบรก ABS EBD VSC ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Start Assist ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน Hill Descent Control กล้อง 360 องศาเซ็นเซอร์ รอบคันและระบบเตือนมุมอับสายตานอกจากนี้ยังมีระบบแจ้งเตือนเมื่อคนขับเหนื่อยล้าหรือมีอาการหลับใน จุดเด่นเฉพาะตัว Unique Selling Point Thai Rung Transformer II 9 ที่นั่ง 4x4 โดดเด่นด้วยโครงสร้างที่ผลิตจากเหล็กกล้าคุณภาพสูงผ่านการรับรองมาตรฐาน ISO 9001 โครงสร้างแบบโมดูลาร์ทำให้สามารถปรับแต่งใช้งานได้หลายรูปแบบ ทั้งเพื่อครอบครัวหน่วยงานราชการหรือรถลุยภาคสนามความแข็งแกร่งเทียบเท่ารถระดับทหาร พร้อมการออกแบบภายในที่หรูหราแบบรถ SUV สมัยใหม่อีกจุดที่น่าสนใจคือสามารถเข้าศูนย์บริการของโตโยต้าได้เนื่องจากใช้แพลตฟอร์มร่วมกับ Toyota Hilux Revo ราคา Price ราคาจำหน่ายของ Thai Rung Transformer II รุ่น 9 ที่นั่งขับเคลื่อน 4 ล้ออยู่ที่ประมาณ 1,590,000 ถึง 1,690,000 บาท ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมและการปรับแต่งเฉพาะของลูกค้า โดยสามารถเลือกสีตัวถังและการตกแต่งพิเศษได้ตามความต้องการ บทสรุป Conclusion Thai Rung Transformer II 2026 รุ่น 9 ที่นั่งขับเคลื่อน 4 ล้อ คือตัวแทนของรถ SUV ไทยที่ตอบโจทย์การใช้งานทุกแบบ ทั้งลุยทั้งครอบครัวทั้งงานเฉพาะทางด้วยดีไซน์แกร่งสมรรถนะเยี่ยมความปลอดภัยแน่น และพื้นที่ใช้สอยที่เหนือกว่ารถระดับเดียวกัน หากคุณกำลังมองหารถที่ไปได้ทุกที่พร้อมพาคนที่คุณรักไปอย่างปลอดภัย นี่คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามสำหรับรีวิวรถใหม่ๆทุกสัปดาห์ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ